สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับร้านสาธิตเราก็จะอยู่กับสินค้าจาก Norman Berlin นะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือไมค์คุณภาพระดับโลกนะครับ รุ่น TLM 102 Studio Set นะครับอันนี้ของมาพร้อมเติมขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ในชุดนี้วันนี้ก็จะประกอบไปด้วยสีเงิน ทั้งหมด 15 ตัวและสีดำ4ตัวนะครับ สีเงินก็จะเป็นอย่างนี้ Silver นะครับ แล้วก็สีดำนะครับ นี่คือไมค์ Norman Berlin ไมค์คุณภาพจากเยอรมนีนะครับ เป็นไมค์สำหรับการบันทึกในสตูดิโอได้เลยนะครับ เป็นคุณภาพสูงมาก นี่คือรุ่น 102 Studio Set นะครับ ของมาพร้อมนะครับสำหรับงานบันทึกเสียงชั้นเยี่ยมระดับโลกนะครับ ร้านสาธิตเราก็มีนะครับ ไมค์คุณภาพจาก Norman Berlin TLM 102 Studio Set สีดำและสี Silver สีเงินนะครับ มาแล้วครับเติมมาเป็นกองทัพเลยครับผม สนใจสินค้าจาก Norman Berlin ก็มารับชมมาลองเสียงกันได้ที่ร้านสาธิตนะครับ สินค้าคุณภาพไมค์เทพๆเรามีนะครับ กับ Norman Berlin 102 Studio Set จากร้านสาธิตวิทยุนะครับ วันนี้ของเติมแล้วเข้ามาชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ